แม่หลงเริ่มกินอาหารได้บ้างแล้วนะคะ <coughs> ลูกๆก็ได้กินนมแม่ โอ้ย ร้องกันกระจองงอแงสงสารมากค่ะ คือเขากินนมกับสลิงมันก็ไม่เหมือนกินนมแม่ไง โอ้โห แสนจะเหนื่อย เออตะมุตะมิน้อยเด้อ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 แม่อ่าขยี้เนื้อปลาผสมกับนมแพะให้แม่หลงกินนะคะ เขาก็เริ่มกินได้นิดๆ แต่มันก็เป็นสัญญาณที่ดีอะค่ะว่าเขาดีขึ้นนะ ก็ยังเหลือแต่ริสานะคะ ที่ยังต้องลุ้นกันต่อไป ใจตุ้มๆต่อมๆทุกวันเลยช่วงนี้ มีแต่แบบแจ็คพอตปุ๊บปั๊บรับโชคทั้งนั้นเลย นี่ แม่ก็ขอบพระคุณทุกท่านมากนะคะ ที่ได้ให้ความช่วยเหลือ ได้ความเมตตาในค่ารักษา แม่หลงแล้วก็น้องริสา แล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้ความรัก ให้ความเมตตา ให้ความห่วงใย ทั้งกับแม่หลงแล้วก็กับน้องริสานะคะ ขอบพระคุณทุกท่านมากค่ะ เอ๊ะ โอ๊ย เดี๋ยว เดี๋ยวกินเป็นอ่ะนั่น เอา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  ทำไม โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เอามันยับยับกับเขาด้วย มุนิน อืม อะไรล่ะลูก วาริน ไม่ต้องกลัวว่าจะมีก้างนะคะ เพราะว่าแม่เอานิ้วบี้ขยี้จนก้างไม่ไม่มีเหลือค่ะ แม่ก็จบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ก็นำภาพน่ารักน่ารักที่น่าชื่นใจมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันว่าตอนนี้แม่หลงอยู่ในขั้นที่ปลอดภัยแล้วนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านมากค่ะ สวัสดีจ้า